สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เป็นตาหักทุกคนครับผมช่องต้นวิมลชัยลำเพิ่น Official ครับ นะครับพอกัน นะครับบรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้องครับ นะครับสนามยางงามเลยมื้อนี้นะครับสนามกว้าง นะครับ ปลูกหญ้าเขียวๆเฮ้ยมื้ออื่นเช้าหญ้าตายเบิดนะครับ <laughs> ค่ำคืนนี้นะครับอบต.พราน นะครับอำเภอ ขุนหาญวาสิวาขุขันใช่ไหมครับ อำเภอขุนหาญ นะครับจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องครับ บรรยากาศหน้าเวทีสวัสดีครับ ต้นวิมลชัยครับ
น่าเด็ต้นนี้มันใส่อีหลี
ครับ
แม่ว่าแม่แม่แม่ของเจ้าตลอด
โอ้ยขอบคุณครับ
จ้า
โอ้ย
แม่จำได้มันจะมาเห็นหมดนะ
อาจารย์ขอจับมือยี่แม่เนี่ยโอ้ยขอบคุณครับ
เอ้ยแต่จับมือพระเอกมาล่ำเด้อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับโอ้ย
นี่แม่เอาอันมาฝากน้องอุ้งอิง
โอ้ไม่ยังครับนี่
แม่จะกอดผักหวานป่า
โอ้ผักหวานปลาคืองามครับแก
โอ้จ้างาม แตงรัดกุ้งอีก
ปาด
แตงไว้ทาน้องอุ้งอิงจังว่าแม่ว่าจะได้กอดเพิ่นบ
ผักหวานได้กอดอยู่
จะได้เห็นเพิ่นบ
คันนี้ลามา ปาดผักหวานจากยางงามแม่ปลูกเองบ่ครับ
จ้าปลูกเองจ้าปลูกเอง
ปลูกเองเลย
จ้า กำลังงามจังว่าอัน
อยู่ใส่ก๋วยจับอยู่ใส่ก๋วยเตี๋ยวอยู่ใส่
โอ้
แน่เห็นว่าเบิ่งเพิ่นดูอยู่แน่ในคลิปนะ
ยอดเลย บ่
นั่นก็ พระเอกว่าล่ำแม่ได้จับมือพระเอกว่าล่ำแล้ว
โอ้ สวัสดีครับ
ลูกสาว เพิ่นมา
อยู่ไกลบ่ครับนี่
อยู่บ้านซับตะตรงนี่
บ่ไกลเนาะ
จ้าบ่ไกลปานใด
แม่สวัสดีครับแม่ ร่ำอยู่ครับ แก้วนามาครับ
บุ๋ย ใจบ้านนี่อันมาจิน
<laughs> ไม่กินอยู่ข้างในครับ
เอ
แต่งห้น้า
ยเบิ่งอยู่เรื่อยเวลามันไปตลาดน่ะ
ให้เป็นพระพินทอง
พระปิ่นทองวัดศิวดลครับ นนท์ก็บางคันได้เป็นแท่นวัดตอนช่วงวัดไปไทยละครไทยหนัง
อุ้ยจือได้ค่ะ
ไทยอ้อนะครับ
ยังนี่ลูก
ของพี่มาหันไปจับก่อนท้องมา
โอ้
ดีจัง
แต่อีหยัง
ก็เล่นที่กันครับอยู่ออกน้ำปิ่นทองอะไรครับไปน้ำกัน
เบิ่งเพิ่นดูจนจำเพิ่นได้
ถามผมพี่ไม่เป็นหยังถามผม
เออถ่ายรูปนะเออถ่ายรูปก็ไปเองว่าลำกัน
อ๋อ อืม
ถ่ายรูปนี่เอามาแล้วขนาดมาถ่ายรูป
ครับ โอ้ คน ปูสาดไปหลายแล้วตัวนี้ ครับผม
1 2 3โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
จ้าสมป่าแล้ว
เขาไปเบิ่งเจ้าของได้อบัดนี้
เอาบ่ จะได้เบิ่งจากของอีนี้มาจากผู้บ้านเบิ่งของเพิ่นเบิ่งของพ่ออยู่พ่อการใช่พ่อนนท์เบิ่งเบิร์ดตลอด
นะครับ ประกันชัยมื้อนี้เรากลับบ้านแล้ว
โอ้
เราจะไปเตรียมงานแล้ว
จ้า
งานบุญ
เอา จะใครดูบ่
ไทยกันบอกมาอย่ามา บรรยากาศหน้าเวทีครับพี่น้อง
ของเพิ่นก็จ้า เดี๋ยวเพิ่นก็มา จ้า
บ้านไหนนี่เขมรหรือลาว
ลาวจ้า
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาของเพิ่นปูจองไว้คือกัน
ขอบคุณครับ
แม่นจ้านั่งบ่ได้ดอกจ้า
โอ้ คนเป็นตาหลายดอกมื้อนี้ อันเสียบัตรเท่าใดครับ
เดี๋ยวนั่งเล่นก่อนก็ได้
100 นึง
คนเอาไปให้อัน
อ๋อ
บ่ไปเอาดอก
อ๋อ
มาโดนเลยบอก
ขอตัวครับผมถ่ายคลิปครับอยู่นำกันสอดแจ้งได้แม่เด้อ
จ้า ม่วนเด้อ
ครับ
เล่นมันม่วนเล่นมันม่วน
อย่าลืมเอาเงินไปให้เอาทิปไปให้ยักษ์เด้อ
สำหรับวุ้นกะทิอร่อยดีนะกะทิแท้ทำได้ทั้งเมนูคาวและก็เมนูหวานนะคะปกติคือใครจะรู้คะกะทิอร่อยดีรู้จักไหมคะ
ฉากยักษ์ เออ โอ้สาดปูไว้หลายแล้วพี่น้องครับ
รู้จักอยู่เนาะปกติซื้อที่ไหนกันมาใช้คะ ตามร้านค้าเนาะแม่เนาะแม่ชอบยี่ห้ออะไรคะ อ๋อใช้เป็นกล่องใหญ่ๆเนาะวันนี้กล่องใหญ่ไม่มีนะคะวันนี้จะมีกล่องเล็ก๊
บู ยปูสาด
รับไปด้วยนะแม่แพ็คละ 140 เหลือ3แพ็คสุดท้ายเดี๋ยวหนูแถมพริกแกงให้ด้วยค่ะ
พื้นนี่สาใจแท้
แพ็คหนึ่งแถมให้2 ซองเลยพริกแกงนี่อันนี้จะเป็นอบควันเทียนสำหรับทำขนมหวานอย่างเดียวนะคะเนาะส่วนใหญ่เขาจะใช้อบควันเทียนในการทำขนมนะคะคุณแม่พวกสาหร่ายทับทิมกรอบนะคะรสช่องนะคะนี่เลยเขาจะชอบความหอมจากการอบควันเทียน
ปูผาไร่พื้นบักใหญ่เลย เอา พออาทิตย์ สวัสดีครับ
นะคะวันนี้มาเป็นกะทิอบควันเทียน
คร
ดอกไม้หอมัสีชมพู
บโอ้ได้นั่งไกลแต่มื้อนี้ฮะมื้อนี้
นะคะหยิบได้เลยนะคะเปียกปูนใบเตยนะคะหรือใครนะคะที่อยากจะซื้อกะทิอร่อยดีนะคะวันนี้ซื้อได้นะแม่แพ็คละ
ว่าไปนาๆเลยครับพุ่น
140มีมาขายนิดเดียวเนาะซื้อแล้วเดี๋ยวแถมของให้ด้วย แพ็คละ140จ้ะคุณแม่เดี๋ยวเดือนหน้ากะทิจะมีการปรับขึ้นนะคะ
คนเป็นตะหลายเด้อมื้อนี้ครับบ้านบักใหญ่เด้อครับบ้าน
น่าจะแพ็คสองแพ็คนะ
ตำบล นะครับ
มายืนกันยืนกันมาแล้วแม่จะถ่ายรูป
มาครับมา
มันสิบ่งามบ่โทบ่ลูกสิบ่เบิ่งแม่บ่นี่
ขนมแจกฟรีนะแม่ขนมเปียกปูนใบเตย
แม่ไทยน้ำเนี่ยมาพี่
รสสี่จ้ะคุณแม่
ไทยกับลูกได้ล่ะไทยกับลูกพี่บ่ อ่ะ
ยืนคนละทางมา
อ่ะ
กลับมาตัวจังมา
ขอบคุณที่แม่ๆสุคนครับถ่ายรูปนำโอ้ยอบอุ่นอบอุ่น
กติกานะคะจะมีเวลา
แม่เนาะ
20 วินาทีหนูจะ
บ่ แต่งตัว
ลุกออกมาแบบนี้ค่ะห้ามหล่นห้ามตกเพราะว่าเดี๋ยวแน่นอน
เออ ครับ
จังมาไปไว้จังไดก็ตาม
ถ้าหล่นห้ามตกคุณก็จะได้รับแก้วน้ำตอนนี้เดี๋ยวหนูจะขยายแก้วน้ำให้อีก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ เออ
10 ใบ
ว่าแม่นพระเอกดอกครับ
เนาะเมื่อกี้หนูแจกไปแล้วนะคะ
เล่นเป็นยักษ์เล่นเป็นยักษ์
เมื่อสักครู่นี้แจกแก้วน้ำไปแล้วมูลค่า100
พระเอกยักษ์
บาท
<laughs>
นะคะแต่ตอนนี้หนูจะแจกให้เลยมูลค่า 99 นะคะพร้อมยังคะเดี๋ยวจับเวลาก่อนนะคะเดี๋ยวขอจับเวลา
พอพญาเพิ่น
ไม่กิน
เออ
แต่งตัวไปก็อีกแบบนึง
ไม่เป็นไรหนูให้ซ้อมหนูให้ซ้อมนะคะหนูให้ซ้อม
ครับ โอ
เงื่อนแม่บ้านมาผ่อน
้
พร้อมยังคะหนึ่ง
มารับ
ผู้ใดสินึ่งข้าวให้ล่ะครับแม่มื้ออื่นเช้า
โอ้ออกมา
แม่บ่ยากเจ้า
บ่ ยากอันหมอลำล่ำแล้วแม่ก็กลับไปหนึ่งข่าวส่งหลานไปโรงเรียน
โอ้ ออกมาเหรอคะ เก่งมากเลยนะคะรับไปเลยแก้วน้ำมีสีเขียวค่ะกับสีเขียว
เออ
สีไหนดีจ๊ะ
ครับผม
สีไหนก็ได้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสุคนครับสวัสดีครับ เออ
โอ้ยมักก็สิเป็นอิหยังโตบ่มักสิมาให้หยังมักตัวจัง
เออ มักแล้วเนาะจังมาเนาะแม่เนาะ
โอเคค่ะ เล่นได้นะคะ
เออ
ท่านต่อไปล้วงได้ใช่ไหมไม่ล้วงหรอเล่นได้เล่นได้ทุกท่านเลยนะคะวันนี้หนูมีเกมมาให้เล่นนะคะล้วงทอง
ขอบคุณครับ
ถ่ายคลิปประจำ
1 2 3เริ่มค่ะจับเวลาแล้วนะคะ 30 วินาทีไม่หล่นไม่ตกรับแก้วน้ำเลย1ใบนะคะแบบนี้ได้ไหมได้ไหมคุณพี่ได้ไหมเอ่ยผ่านไปแล้ว8 วิ9เมตรค่ะ9อ้าวโอ้โห
ขอบคุณครับ เบิ้งคลิปผมเด้อ เขาไปเบิ้งเจ้าของเด้อแม่เด้อ ขอบคุณครับ มา เห็นหุงบ่ล่ะมันมืดเลยนี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยอบอุ่นครับพี่น้องครับ มาหน้าเวทีกะ พ่อแม่เพิ่นหูจักหลาย นะครับ ดีครับ
1 2 3 เริ่มค่ะจับเวลาแล้วค่ะ
วันนี้สนามดีมากเลยนะครับ บ่มีขี่ไงดอกมื้อนี้นะครับ
จับเวลาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะรอมาให้ได้นะคะภายในเวลา 20 วินาทีได้ไหมได้ไหมได้ไหมจะได้ไหมคะจะได้ไหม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 นะคะจะได้ไหมจะได้ไหมอ้าวโห
สนามอบตพรานนะครับพี่น้อง ครั้งนี้ อร่อยดีนะครับเล่นเกมกันนะครับ
ถ้ารวมไม่ได้ก็จะได้รับพริกแกงนะคะเขียวหวานแบบนี้จ้ะ
ร่วมสนุกนะครับยกทอง
เนาะ ส่วนใครที่รวมไม่ได้จะได้รับทั้งพริกแกงทั้งขนมหวานนะคะล้วงเลยจ้ะแม่ล้วงเลยค่ะจับเวลาแล้วนะคะคุณแม่20 วินาทีนะแม่
ผู้ใดสิยกทองขึ้นได้เอ้า
ห้ามหล่นห้ามตกนะคะถ้าทำได้จะได้รับแก้วน้ำเลยค่ะมูลค่า59 บาทนะคะนี่เลยแม่อ้าวโหส่วนท่านไหนที่รวมไม่ได้จะได้รับพริกแกงเขียวหวานค่ะเนาะ ตั้งดีๆก่อนนะคะ
ยกยากก็ได้พี่น้องมันต้องมีเทคนิคการยกใช่ไหม
1 2 3เริ่มค่ะหยิบออกมาเลยนะคะหยิบออกมาให้ได้นะคะล้วงทองใจเย็นๆค่ะใจเย็นค่ะได้ไหมได้ไหม
โอ้นี่คือส่งสีง่ายขึ้นนะโอ้อีหลามือหน่อยเนาะ
โอ้ชูให้หน่อยชูทองให้หน่อยเย้ดีใจโอ้โหนี่เลยค่ะน้องสาวของเรารับแก้วน้ำค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะลูก
โอ้โห ได้แก้วน้ำละ
หันหน้าไปด้านนู้นเลย
จ้า
1 2 3แม่เริ่มค่ะจับเวลาแล้วนะคะ20 วินาทีใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะแม่นั่นแหละโอ้โหคุณแม่มีโอกาสเอาออกมานะคะ
มาซิมของหวานกันพี่น้อง กะทิอร่อยด
มีโอกาสล้วงออกมาแน่นอนได้ไหมคุณแม่ได้ไหม
ี ออลีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
ได้ไหมแม่ได้ไหมได้ไหม
นะครับผู้สนับสนุนของเรา
เยี่ยวมาเลยค่ะเยี่ยวมาเลยนะคะได้ไหมคะได้ไหมคุณแม่อีกนิดเดียวค่ะอ้าวโอ้โหคุณแม่เมื่อกี้ตอนที่ทำครั้งแรกเหมือนจะได้นะ
บรรยากาศนะครับด้านหน้าเวทีนะครับก่อนทำการแสดง
สุดท้ายก็ไม่ได้นะคะ
นะครับผมคนก็สิเริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ
อ่ะจับเวลา
ขอบคุณ
หนึ่งสองสามอ่ะเริ่มค่ะหยิบได้เลยจ้าหยิบได้เลยนะคะขนมหวานชิมได้นะคะ
ทุกการรับชมช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับ นะครับ
หยิบชิมได้เลยแจกฟรีนะคะ แจกฟรีนะคะ เปียกปูนใบเตยนะคะ นี่เลยคุณแม่หยิบมาเลยค่ะ อีกนิดเดียวค่ะคุณแม่ได้ไหมคุณแม่หาเหลี่ยมก่อนตั้งตรงๆตั้งตรงๆค่ะ อีกนิดเดียวค่ะคุณแม่ตั้งลำให้ตรงๆนะคะให้ตรงๆอ้าวหล่นไปแล้วนะคะอ่ะรับพริกแกงเขียวหวานค่ะ
พอกันคลิปไหมพี่น้อง ดีไม่แห้งกับเมื่อสักคน ครับ เบื้องด้านหน้าเวทีด้านหน้าประตูเขา
นะคะอ่ะหยิบได้เลยจากหนึ่งสองสามอ่ะเริ่มค่ะจับเวลาแล้วนะคะจับเวลาแล้วนะคะ
นะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศด้านหน้าให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับผม
หยิบได้เลยล้วงออกมาได้จะได้รับแก้วน้ำตอนนี้แก้วน้ำของเราเหลือ
ผู้ร้านค้าหลายทางนอก
โอ้โห หล่นเลยนะคะนี่เลย
<coughs>
ท่านต่อไปค่ะท่านต่อไปนะคะหนึ่งสองสามอ่ะเริ่มค่ะ
พอกันคลิปไหมพี่น้องสวัสดีครับ